ลมยามค่ำคืนพัดผ่านยอดไม้สูงเสียดฟ้า กลิ่นดินชื้นปะปนกลิ่นใบไม้ผุ โชยอวนไปทั่วผืนป่าดงดำ ป่าแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าย่างกราย เพราะทั่วทั้งหมู่บ้านเชื่อกันว่า มีวิญญาณแห่งงูยักษ์เฝ้าอยู่ บ้างก็เล่าว่า เขาคือผู้พิทักษ์ป่า แต่บางคนกลับกล่าวว่า เขาเป็นปีศาจผู้ลงทัณฑ์ผู้ลบหลู่ธรรมชาติ อย่าเข้าไปในป่านั้นเด็ดขาด เสียงเตือนของตาเพ่ง คนเฒ่าผู้เฝ้าศาลเก่าแก่ของหมู่บ้าน ดังขึ้นทุกครั้ง เมื่อมีใครคิดจะล่าสัตว์เข้าไปในป่าดงดำ แต่แล้ววันหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นสี่คนได้ตัดสินใจฝืนคำเตือน พวกเขาชื่อกร ยศ บิน และพิมพ์ หญิงสาวผู้มีดวงตาซุกซน และเชื่อว่าตำนานทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องหลอกเด็ก ไม่มีทางที่งูจะเป็นเจ้าพ่อได้หรอก พวกเราเข้าไปพิสูจน์กันเลยดีไหม จะได้เลิกกลัวกันสักที พิมพ์พูดอย่างมั่นใจ แสงไฟฉายส่องเป็นเส้นเล็กๆ ท่ามกลางราวต้นไม้สูง ที่บังทางแทบมองไม่เห็นพื้นดิน เสียงจิ้งหรีดและสัตว์กลางคืนเริ่มดังประสาน ราวกับกำลังต้อนรับหรือเตือนอะไรบางอย่าง ไม่นานพวกเขาก็มาพบกับศาลไม้โบราณ ที่ถูกเถาวัลย์ปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นสัญลักษณ์เดิม หน้าศาลวางเศษน้ำงูขนาดใหญ่ยาวกว่า สาม เมตร และกำกับด้วยแผ่นไม้เก่าเขียนว่า ที่นี่อาณาเขตของเจ้าพ่อจงอาง ห้ามลบหลู่ ห้ามเรียกชื่อ ห้ามเอาของกลับไปเด็ดขาด บินหัวเราะแล้วหยิบเกล็ดงูสีดำมันวาวที่วางอยู่บนพานขึ้นมา หมุนเล่นอย่างไม่สนใจคำเตือนเพื่อนๆ ก่อนจะเก็บใส่กระเป๋า ทันใดนั้นเอง ลมทั้งป่าเหมือนหยุดหายใจ เสียงฝีเท้าในพุ่มไม้ดังชัดเจน และเสียงขู่ต่ำๆคล้ายงูยักษ์ดังขึ้นรอบทิศ เฮ้ยทุกคน ได้ยินไหม ก่อนพูดเสียงสั่น เสียงนั้นยิ่งดัง ยิ่งใกล้ และเริ่มวกวนรอบตัวพวกเขาเหมือนกำลังล่าเหยื่อ และจู่ๆดวงตาคู่หนึ่งสีทองเรืองแสงก็ปรากฏขึ้นในความมืด มันยาว ใหญ่มหาศาล และชูคอสูงเกือบสองเมตร พวกเขาทั้งสี่แทบหยุดหายใจ เมื่อได้ยินเสียงคำรามในหัวว่า คืนสิ่งของของข้า ก่อนที่พวกเจ้าจะไม่มีโอกาสกลับออกไปอีก เสียงนั้นไม่ใช่เสียงพูดธรรมดา แต่เป็นเสียงของจิตวิญญาณ เสียงคำรามผ่านจิตยังไม่ทันหาย ความเย็นเยียบก็พุ่งวาบจากแผ่นหลังขึ้นถึงต้นคอ พิมพ์เอามือกุมอก น้ำตาเริ่มคลอโดยไม่รู้ว่าทำไม เหมือนหัวใจโดนบีบด้วยพลังบางอย่างที่เหนือความเข้าใจกรันตะโกนเสียงสั่น บิว คืนของเขาซะ เร็ว แต่บิวกลับกัดฟันแน่น ไม่มีอะไรทั้งนั้น มันแค่ภาพหลอน จะให้ผมกลัวงูเหรอ ทันใดนั้น เงาดำยาวมหึมาพุ่งผ่านอย่างรวดเร็ว สู้ พุ่มไม้ทั้งสองฝั่งแตกกระจายราวกับถูกแรงกระแทกมหาศาล ทุกคนล้มลงกับพื้น บิวล้วงของในกระเป๋าจะคืน แต่สิ่งที่ดึงออกมากลับกลายเป็นเกล็ดงูที่มีเลือดสดไหลออกมาเอง พิมพ์กรีดร้อง มันไม่ใช่ของเดิม มันมีเลือด มัน มันยังมีชีวิต เลือดกลิ่นคาวค่อยๆ ซึมผ่านมือราวกับมีชีพจรเต้น ตึก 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 ฟ้าเหนือยอดไม้ผ่าลั่นเปรี้ยง ลมแรงราวมรสุมโหมเข้าป่าทั้งผืน แล้วเงาสีทองในความมืดก็พุ่งเข้าใกล้ งูจงอางมหึมา ชูคอสูงราวเสาไฟ ดวงตาทอแสงเหมือนเปลวไฟโบราณ ของนั้นเป็นชิ้นส่วนแห่งสัญญา พวกเจ้าลบหลู่กฎเก่าของป่า พวกเจ้าต้องเลือดแลกเลือด เสียงจิตดังกึกก้องราวกับสะท้อนจากทุกต้นไม้ พิมพ์ทรุดลงร้องไห้จนพูดแทบไม่ได้ ขณะที่บิวยืนแข็งค้างเหมือนถูกตรึงด้วยคาถา ร่างเขาเริ่มสั่นจนฟันกระทบกันเอง ทันใดนั้น ตาเพ็ง คนเฒ่าผู้เฝ้าศาลก็โผล่มาจากด้านหลังราวกับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า หยุดก่อนเจ้าพ่อ เด็กพวกนี้ไม่รู้เรื่อง จงอางเหลือบสายตาช้าๆไปมองตาเพ็ง ก่อนเสียงหนึ่งดังขึ้น เจ้าแก่ เจ้าคือผู้ผูกสัญญา แต่เจ้าลืมเตือนคำต้องห้ามข้อที่สาม จึงต้องมีผู้รับเคราะห์หนึ่งชีวิต ตาเพ็งหน้าซีดเผือด ปากเขาพึมพังเบาๆ ตายจริง ข้าลืมคำเตือนข้อสุดท้าย ทุกคนหันมองทันที อะไรคือคำต้องห้ามข้อสุดท้าย ยศตะโกน ตาเพ็งค่อยๆ เอ่ยอย่างสั่นเครือ ห้ามเข้าใกล้คืนเดือนดับ เพราะนั่นคือคืนล่าแห่งวิญญาณ คืนที่เจ้าพ่อเลือกเหยื่อ บิวที่ยังยืนแข็ง ตาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำ เลือดไหลซึมออกจากหางตา จนทุกคนเริ่มตระหนักว่าเหยื่อรายแรกอาจไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเพื่อนของตัวเอง และเสียงจงอางก็เอ่ยประโยคสุดท้าย ก่อนภาพทุกอย่างดับวูบลง สัญญานี้ยังไม่จบ รอพวกเจ้าที่กะโหลกเขาดำ ก่อนดวงจันทร์จะขึ้นครั้งหน้า ภาพทั้งหมดจมสู่ความมืดสนิท เสียงสายลมโหยหวนดังรัวเข้าหู คล้ายเสียงคนร้องไห้ ผสมเสียงคำรามของงู ทุกคนลืมตาขึ้น พร้อมกับพบว่า ตัวเองไม่ได้อยู่หน้าศาลแล้ว แต่กลับมาตื่นภายในถ้ำมืดชื้นเย็นจัด ราวกับถูกพามาที่อื่นโดยไม่รู้ตัว ยศพนมมือไหว้แทบขาดใจ กรอน พิมพ์ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
กรนกวาดสายตาไปรอบๆ แสงจากไฟฉายเดียวที่เหลืออยู่ส่องไปเห็น โขดหินรูปกะโหลกยักษ์ เต็มไปด้วยลายแกะสลักงูพันรอบหัวกะโหลก ด้านบนมีสัญลักษณ์โบราณเขียนด้วยเลือดสัตว์ อ่านไม่ออกแต่สั่นสะเทือนจิตอย่างน่ากลัว พิมพ์น้ำตาไหลแต่ยังพูดได้ ที่นี่น่าจะเป็นกะโหลกเขาดำที่เจ้าพ่อพูดถึง ทุกคนหันมองรอบตัว หัวใจหล่นวูบเมื่อพบว่า บิลหายไป ทิ้งไว้เพียงรอยลากยาวเป็นทางเลือด และรอยคลานคล้ายงูใหญ่ไปสุดทางมืดลึกด้านในถ้ำกรนกัดฟัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราต้องช่วยบิล ตาเพนที่นั่งพิงผนังหายใจถี่ สภาพราวกับสูญพลังชีวิตไปบางส่วน พวกเจ้าฟังข้าให้ดี กะโหลกเขาดำคือแดนชำระสัญญาของเจ้าพ่อ หากมีผู้ลบหลู่ต้องมีหนึ่งชีวิตถูกนำไปทำวิญญาณสัญญา แต่ยังมีทางรอดหนึ่งเดียว จดทำทางทางไหน พูดมาเร็ว ตาเพ็งยกนิ้วมือสั่นๆชี้ไปยังโพรงด้านล่างพื้นถ้ำ เจ้าพ่อต้องการดวงวิญญาณที่ยอมแลกด้วยใจบริสุทธิ์ ผู้ใดพร้อมสละชีวิตเพื่ออีกคน สัญญาจะถูกลบ และทุกคนจะรอด ทันใดนั้น เสียงเลื้อยเป็นจังหวะดังขึ้นจากปลายถ้ำชูชูชูแสงสีทองคล้ายดวงตาปรากฏขึ้นอีกครั้ง และเสียงคำรามผ่านจิตก็ดังกึกก้องขึ้นอีกครั้ง เวลาแห่งสัญญาเริ่มต้นแล้ว บิลกำลังจะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เมื่อเสียงนั้นจางลง ทุกคนเห็นภาพชัดขึ้น ผนังถ้ำมีรอยนิ้วมือมนุษย์ขูดเป็นคำเลือดว่า ช่วย ช่วยฉันด้วย ก่อนที่ฉันจะกลายเป็นมัน พิมพ์ทรุดลงร้องไห้ทันที แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนนิ่งงันไม่กล้าขยับคือ รอยเลือดถัดจากข้อความ กลายเป็นรอยลายเกล็ดงูของบิลเอง ตอนนี้เขาเริ่มแปลงร่างแล้ว และเวลาอาจจะเหลือไม่ถึงคืนเดียว
เสียงลมหายใจภายในถ้ำเริ่มดังก้อง ราวกับมีผู้คนมากมายซ่อนตัวอยู่ในความมืด ทั้งที่แท้จริง มีเพียงสามคนและชายแก่ที่กำลังโรยแรง เสียงหยดน้ำจากซอกผนังถ้ำกระทบพื้นดังเป็นจังหวะ เหมือนเสียงนับเวลา
ติ๊ก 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 กรและยศประคองตาเพ่งให้นั่งพิงหิน ขณะที่พิมพ์ยังคงร้องไห้เบาๆ มือกำกุญแจผูกผ้าที่ได้จากคอของบิวไว้แน่น มันคือของที่บิวเคยบอกว่าเป็น เครื่องรางกันเคราะห์จากยาย แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นสิ่งสุดท้ายที่เตือนว่าเพื่อนยังมีลมหายใจ ทันใดนั้น ผนังถ้ำด้านในก็เริ่มส่องแสงจางๆ เป็นสีทอง คล้ายลวดลายงูคลานไปตามผิวหิน จากนั้นรูปร่างของประตูหินลายงูก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคนอย่างช้าๆ ประตูไม่ได้เปิดด้วยมือ แต่เปิดด้วยเสียงลมหายใจของใครบางคนที่อยู่ด้านใน และเสียงนั้นไม่ใช่ของมนุษย์ มาเถิด ผู้ถูกเลือก ประตูแห่งการแลกเปลี่ยนเปิดแล้ว พิมพ์สะดุ้งเฮือก ไม่ใช่เรา เราไม่ได้ตั้งใจ เราไม่ได้หมายจะลบหลู่ เสียงผ่านจิตตอบอย่างเย็นชา ไม่มีคำว่าตั้งใจหรือไม่ในสัญญาโบราณ มีแต่หนึ่งชีวิตแลกหนึ่งสัญญา เลือกก่อนดวงจันทร์คืนใหม่จะขึ้น ตาเพ็งรีบพูดเสียงเผ่า เด็กๆ ฟังข้า เรื่องจริงคือไม่ใช่เพียงการสละชีวิต แต่ต้องเป็นคนที่จิตบริสุทธิ์ เต็มใจยอมแลกโดยไม่มีการบังคับ ไม่เช่นนั้น เจ้าพ่อจะถือว่าสัญญาล้มเหลว และจะกลืนวิญญาณทุกคนที่อยู่ในเขตนี้ ความเงียบปกคลุมถ้ำราวกับเวลาหยุดหมุน ทุกคนต่างหลบสายตากัน เพราะคำว่าเลือกคือสิ่งที่ไม่มีใครอยากได้ยิน แต่แล้วยศกลับเดินออกไปตรงกลางถ้ำชูไฟฉายขึ้นสูงและพูดด้วยเสียงแน่วแน่ ถ้าเราทิ้งบิว เราจะไม่มีวันหลุดจากที่นี่ เขาเป็นเพื่อนเรา ไม่ว่าก่อนหน้านี้เขาจะทำอะไร แต่เราไม่ทิ้งกันคำพูดยศทำให้พิมพ์ถึงกับร้องไห้หนักกว่าเดิม ส่วนกรกำมือแน่นจนนิ้วสั่น เพราะรู้ดีว่าความจริงแล้ว เขาเองคือคนที่กลัวที่สุด อยู่ๆ จากด้านในประตูต้องสาปก็มีเสียงเลื้อยลากยาวออกมา ครืด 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 และเสียงครางทรมานที่ไม่เหมือนมนุษย์ก็ดังตามมา ชื่อ ช่วย ช่วยฉัน กรยศ พิมพ์ ฉันเจ็บ มืด มองไม่เห็น นั่นคือเสียงของบิว ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่ายังเป็นมนุษย์อยู่มากแค่ไหน แต่ที่ทำให้ทุกคนขนลุกจนฝ่าเท้าเย็นเฉียบ คือประโยคสุดท้ายที่ดังตามมา พวกนาย รีบมา ก่อนที่ฉันจะหิวเลือด และแล้วประตูหินค่อยๆเปิดออกเอง เผยทางเดินลงสู่ความมืดที่ไม่รู้จุดสิ้นสุด ไม่มีทางถอยอีกแล้ว เพราะข้างหน้าคือชะตาของทุกคน ประตูหินเปิดออกช้าๆ เสียงฝุ่นร่วงกระทบพื้นดังกรอบแกรบ กลิ่นคาวเลือดอ่อนๆ ลอยออกมาจากภายใน เหมือนเป็นผสมของเลือดคนและดินโบราณ กลิ่นแบบที่ไม่มีทางเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ก่อน ยศ พิมพ์ และตะเพ่ง ค่อยๆก้าวเข้าไปด้วยหัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ไฟฉายที่ถืออยู่ สั่นจนลำแสงแกว่งไปมา เผยให้เห็นอุโมงค์ทางเดินเก่า ที่เต็มไปด้วยเงาของลวดลายงู ตั้งแต่พื้นจนถึงเพดาน เหมือนกำลังเดินอยู่ในท้องของอสรพินยักษ์ ยศพูดเสียงคมกลัว นี่มันไม่ใช่ถ้ำธรรมดา มันเหมือนสถานที่ประกอบพิธี ตาเพ่งตอบเบาๆ พร้อมถอนหายใจ ใช่ ที่นี่คือถ้ำพันธสัญญาของชาวเผ่าโบราณ พวกเขาเชื่อว่า งูยักษ์คือเทพผู้ปกป้องป่า และผู้ลบหลู่จะต้องชดใช้ด้วยเลือดหรือวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อต่อสัญญา ทุกคนเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนถึงห้องโถงกลาง และพบแท่นหินพิธีกรรม บนแท่นนั้น มีร่างของบิวนอนคว่ำอยู่ ผิวเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทาเข้มคล้ายเกล็ดงู เล็บมือยาวแหลม และตามร่างมีเส้นสีทองเรืองแสวง เหมือนเส้นเลือดสะกดวิญญาณ พิมพ์ร้องเสียงแตก บิว ตื่นสิ เรามาช่วยแล้ว บิวค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาหนึ่งเป็นของมนุษย์ อีกดวงกลายเป็นดวงตาสีทองของงู เสียงพูดของเขาแทรกด้วยเสียงกระซิบของงู กลับ ไป ก่อนที่ฉันจะไม่ใช่ตัวฉันอีกแล้ว ก่อนรีบก้าวเข้าไป แต่ถูกกำแพงพลังบางอย่างพุ่งกระแทกจนล้มลง ทันใดนั้น แสงสีทองสว่างขึ้นทั่วโถงถ้ำเผยให้เห็นร่างชายลึกลับในชุดนักบวชโบราณ ดวงตาเป็นงู เคลื่อนตัวโผล่จากมุมมืดตาแพงหน้าซีดเผือดทันที ไอ้ผีเฝ้าพิธี เจ้ายังไม่ตายอีกเหรอ ชายผู้นั้นแสยะยิ้ม พร้อมเสียงกัดฟันแหลมสูง ข้าไม่ใช่คนอีกต่อไป ข้าเป็นผู้เฝ้าสัญญา และวันนี้ต้องมีผู้สละเลือดโดยสมัครใจ ถ้าไม่เจ้าพ่อจะได้ร่างใหม่ และโลกมนุษย์จะไม่มีใครหยุดมันได้อีกแล้ว คำพูดทั้งหมด ทำให้ทุกคนรู้ความจริงว่า เจ้าพ่อจงอาง ไม่ได้ต้องการฆ่า แต่ต้องการร่างภาชนะ ผู้สืบทอดพลัง และบิล กำลังจะถูกเลือกให้เป็นเจ้าพ่อองค์ใหม่ ทันใดนั้น บิลกรีดร้องด้วยเสียงสั่นสะท้านถ้ำพวกนายหนีไป ก่อนที่ฉันจะ กลายเป็นอสูร แต่ไม่มีใครยอมถอยกลับ เพราะเวลานั้น พิมพ์พูดออกมาเบาๆ แต่ชัดเจนที่สุดในชีวิต งั้น ให้ฉันเป็นคนเลือกเอง ความเงียบราวกับทุกสิ่งหยุดเคลื่อนไหว เสียงงูเลื้อยหายไปชั่วขณะ และรอยยิ้มของ ผู้เฝ้าสัญญา ก็ปรากฏขึ้นอย่างช้าๆ
ความเงียบกดทับบรรยากาศภายในถ้ำพันธสัญญา ทุกคนแทบหายใจไม่ออกเมื่อพิมพ์ประกาศว่าจะเป็นคนตัดสินชะตา เสียงกระซิบของงูยังคงดังสะท้อนจากทุกผนัง ราวกับกำลังลุ้นคำตอบไปพร้อมกัน ผู้เฝ้าสัญญาเอ่ยเสียงเย็น ถ้าเจ้าจะสละชีวิตจะต้องเข้าใกล้แท่นหิน และยอมฝากวิญญาณให้เจ้าพ่ออย่างเต็มใจ แต่วงตาสีทองของบินกลับไหวระริกเหมือนอยากจะร้อง พิมพ์ อย่า ฉันเป็นคนทำเรื่องนี้เอง อย่าให้ใครตายแทน ก่อนกระโตนตาม มันต้องมีวิธีอื่น พิธีสัญญานี่เกิดจากการบังคับของไสยศาสตร์ ไม่ใช่ความยินยอมแห่งธรรมชาติ เสียงผู้เฝ้าสัญญาเริ่มสั่น สัญญาเก่ากำหนดแล้ว ไม่มีทางหลีก ตาเพ็งที่พิงผนังหินอยู่ จู่ๆก็ฝืนลุกขึ้น ทั้งที่ร่างกายแทบจะไม่ไหว เขาพูดด้วยเสียงมั่นคงครั้งแรกในเรื่องนี้ สัญญาโบราณ ไม่ได้ผูกด้วยเลือด แต่มันผูกด้วยเจตนา ทุกคนหันไปฟังอย่างตกใจตาเพ็งพูดต่อ ในตำนานแท้จริง ของผู้สืบสัญญา ไม่ต้องการเลือดใคร แต่ต้องการหัวใจผู้ยอมปกป้องป่า ด้วยศรัทธาอันบริสุทธิ์มิใช่ผู้ที่ถูกบีบบังคับด้วยความกลัว ทันใดนั้น พิมพ์เดินออกมายืนหน้าแท่นหิน เอามือทาบที่อก และกล่าวชัดถ้อยชัดคำด้วยน้ำตาและรอยยิ้ม เจ้าพ่องูศักดิ์สิทธิ์ ฉันสัญญาณที่แห่งนี้ ว่าฉันจะปกป้องป่าแห่งนี้ด้วยหัวใจ ไม่ลบหลู่ ไม่ทำร้ายธรรมชาติ ไม่ให้ใครตัดไม้ฆ่าสัตว์ และจะบอกทุกคนว่า ป่าไม่ใช่พื้นที่ของมนุษย์อย่างเดียว แต่เป็นบ้านของทุกชีวิต
พูดจบ ลำแสงสีทองจากสัญลักษณ์บนพื้นถ้ำพุ่งสูงขึ้นหมุนวนคล้ายงูขนาดยักษ์โอบล้อมเธออย่างอ่อนโยน จากนั้นมันค่อยๆเลื้อยสู่ร่างบินแทน พร้อมเสียงครางเบาๆคล้ายลมหายใจของงู ที่เปลี่ยนจากโกรธแค้นเป็นผ่อนคลาย ผู้เฝ้าสัญญาเริ่มถอยหลัง มองเหตุการณ์ด้วยตาเบิกกว้าง นี่ นี่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน วิญญาณเจ้าพ่อ ยอมรับสัญญาใจบริสุทธิ์หรอ แสงทองสว่างวาบทั่วถ้ำจนทุกคนต้องปิดตา เสียงคล้ายงูขนาดมหึมาร้องกึกก้องครั้งสุดท้าย ก่อนร่างบินจะสั่นเฮือก และล้มลงอย่างสิ้นเรี่ยวแรง เมื่อแสงจางลง บินลืมตาอีกครั้ง ดวงตากลับเป็นของมนุษย์ทั้งสองข้าง ร่างกลับสู่ปกติ ไม่มีเกล็ด ไม่มีอาคม ไม่มีคำสาปหลงเหลือแม้แต่น้อย พิมพ์เรียบวิ่งไปกอดบิน ทั้งคู่ร้องไห้อย่างโล่งใจกรกับยศโผเข้าไปด้วย พร้อมเสียงหัวเราะทั้งน้ำตา ผู้เฝ้าสัญญาเอ่ยประโยคสุดท้ายก่อนสลายเป็นฝุ่นสีทอง จากนี้ ป่าดงดำจะมีผู้ปกป้องคนใหม่ ไม่ใช่ด้วยอำนาจงู แต่ด้วยหัวใจมนุษย์ ถ้ำค่อยๆปิดตัวลง ลวดลายงูเลือนหาย เหลือเพียงเสียงลมป่าพัดอ่อนๆคล้ายเสียงขอบคุณ และเมื่อทุกคนเดินกลับหมู่บ้าน พวกเขาเห็นพระอาทิตย์ขึ้นอย่างสวยงามที่สุด เหมือนป่า หายใจได้อีกครั้ง ตำนานเจ้าพ่อจงอางแห่งป่าดงดำจึงไม่ใช่เรื่องของคำสาปอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของการเคารพในธรรมชาติ และคำสัญญา